เมื่อโลกของเราถูกแบ่งเป็นสองชนชั้นเนาะการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยจะอยู่ในชนชั้นสูงเนาะส่วนผู้ที่ไร้สิทธิ์เนี่ยจะเป็นแบบประมาณคนยากจนถูกกดขี่แล้วก็ถูกปฏิบัติตัวเหมือนขยะเนาะพระเอกเรื่องนี้มีชื่อว่าลูโดซึ่งพระเอกของเรามีงานอดิเรกก็คือชอบเก็บขยะเนี่ยที่แบบเขาทิ้งแล้วเนี่ยมาประดิษฐ์ประดอยมาสร้างใหม่เนาะซึ่งทำให้คนในเมืองเนี่ยรู้สึกไม่ชอบขี้หน้าพระเอกมากๆเลยและความวายป่วนของพระเอกก็ได้เกิดขึ้นเมื่อพระเอกกลับมาบ้านก็ดันพบว่าพ่อบุญธรรมตัวเองเนาะถูกกตกค่ะทุกคนแถมต่อหน้าตัวเองอีกด้วยและอีโจรก็ได้สับคอพระเอกให้หลับไปเนาะสุดท้ายพระเอกก็กลายเป็นแพะรับบาปจากลายเป็นฆาตกรโดนชาวเมืองประณามทั้งเมืองเนาะและก็ถูกโยนลงทิ้งลงหลุมขยะเนาะซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายสัตว์ประหลาดหรือว่าอะไรก็ตามเนาะไหนพระเอกของเราเนี่ยจะต้องเจอคนไม่ดีจับไปเร่ขายอีกเนาะโหอะไรชีวิตพระเอกของเราจะดวงจู่ขนาดนี้เนาะถ้าใครชอบเรื่องนี้แล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นแนวแบบว่าบู๊แอคชั่นมันมากไปหาติดตามกันได้เนาะเรื่องนี้มีชื่อว่า gachiakuta ขอบอกเลยว่าเรื่องนี้เขาแอบไปดูมาแล้วนะคือแอบติดใจในลายเส้นแล้วก็เนื้อเรื่องมากๆเลยแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปหาดูกันด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามเขาด้วยล่ะ